สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับตั้งค่าให้มันแสดงเนื้อหาล่อแหลมนะครับตอนที่เราค้นหาหรือ search นะฮะวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Twitter แล้วให้ไปในส่วนของเมนูเพิ่มเติมตรงนี้ครับผมที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงจิ้มลงไป1ที แล้วก็ให้ไปในส่วนของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะฮะจิ้มลงไปได้เลย จากนั้นนะครับให้ไปในส่วนของความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยตรงนี้ครับผม ในแถบทางด้านขวานะครับให้เพื่อนๆจิ้มไปตรงเนื้อหาที่คุณเห็นนะครับหรือที่เป็นรูปไอคอนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปในส่วนของการตั้งค่าการค้นหาครับผม ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีติ๊กถูกขึ้นอยู่แบบนี้นะครับในส่วนของซ่อนเนื้อหาล่อแหลมอันนี้นะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยกดติ๊กถูกออกไปครับผมให้มันเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะครับและมันจะขึ้นว่า ได้อัปเดตเรียบร้อยทางด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็กดปิดตรงนี้ไปได้เลยแล้วก็กลับไปใช้งาน Twitter ได้ตามปกติเลยครับผม โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ